สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวีดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติเกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อที่กำลังได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากชาวต่างชาติ นอกเหนือจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะชาติในยุโรปที่เริ่มมีการฝึกเล่นกีฬาชนิดนี้มากขึ้น และก็เริ่มมีการจัดรายการแข่งขันกันอย่างจริงจังมากขึ้นเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน และประเทศอื่นๆในยุโรปครับ ซึ่งความคิดเห็นเกี่ยวกับเซปักตะกร้อของชาวต่างชาติ โดยส่วนใหญ่ก็จะทึ่งกับการเล่นกีฬาประเภทนี้ บ้างก็บอกว่านี่เป็นกีฬาที่เล่นยากที่สุดกันเลยทีเดียวครับ ส่วนบางคนก็บอกว่ากีฬาชนิดนี้เหมือนกำลังแสดงกายกรรมเลยก็ว่าได้ครับ และก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์มากมายครับ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันเคยหัดเล่นเซปักตะกร้อเมื่อนานมาแล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นกีฬาที่บ้ามากๆเลย ฉันชอบมันมากๆ และฉันก็ใช้เวลาในการฝึกฝนอย่างมาก กับการม้วนตัวเตะลูกตะกร้อ และการเตะแบบซันแบ็ก มันสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ว้าว ทีม อี ยู สุดยอดมาก อย่าลืมเชิญเทรนเนอร์จากประเทศไทย มาสอนแทคติกและเทคนิคให้พวกคุณด้วยนะ หวังว่าสักวันเราจะมีการแข่งขันระหว่างทีมของคุณกับทีมสหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ มีเพียงสองสิ่งที่ฉันสามารถพูดได้เกี่ยวกับเซปักตะกร้อ อย่างแรกมันเป็นกีฬาที่มหัศจรรย์ และอย่างที่สอง อย่าให้ลูกตะกร้อนั้นไปโดนหน้าของคุณ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า กีฬานี้ควรอยู่ในโอลิมปิก มันมีเสน่ห์แบบสากล คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ พื้นสนามนั้นดูจะมีความแข็งไปหน่อยนะ สังเกตได้จากการที่ลูกตะกร้อกระทบกับพื้นสนาม กีฬาชนิดนี้ยังไม่ถูกบรรจุในโอลิมปิก ก็เพราะมีจำนวนประเทศที่น้อยเกินไปกับการจัดการแข่งขัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ฉันพยายามกระโดดเตะกลางอากาศ แต่ฉันตีลังกากลับหลังไม่ได้ ฉันทำได้แค่การเตะธรรมดาธรรมดา คอมเมนต์ของคนถัดมาครับกล่าวว่า การเตะแบบหมุนกลางอากาศ มันดูค่อนข้างอันตรายจริงๆ ในกรณีที่เกิดความผิดพลาด อาจจะทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บหนักได้ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า มันจะดีมาก ถ้ามีการสร้างอนิเมะในกีฬานี้ซึ่งมีความว่องไวและแม่นยำ ฉันเชื่อว่ามันจะสนุกมากอย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันคงจะเวียนหัวกับการกระโดดเตะด้วยการหมุนตัว คอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ลูกบอลที่พวกเขาใช้นั้นแข็งมาก และเมื่อโดนส่วนของร่างกายคุณ เช่นขา จะเจ็บมาก เหมือนร่างกายถูกต่อยและเตะหลายครั้ง อย่างไรก็ตามมันก็ดูสนุกและน่าตื่นเต้นมาก แม้ว่ามันจะดูน่ากลัวก็ตาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เราชื่นชมโรนัลโดเมื่อเขาเตะบอลแบบจักรยานกลางอากาศ แต่เดี๋ยวก่อนกีฬาชนิดนี้พวกเขาทำมันได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นกีฬาคล้ายวอลเลย์บอล แต่ใช้เท้าแทนมือ และลูกบอลที่ทำคล้ายๆจากไม้ไผ่สาน และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับ กล่าวสั้นๆเอาไว้ว่า กีฬาที่น่ากลัว คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้มาก่อนในโลก คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ น่าเหลือเชื่อจริงๆ น่าทึ่งมาก ฉันไม่เคยเห็นกีฬาอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ขอชื่นชมผู้เล่นมืออาชีพทั้งหลาย และทุกคนที่เล่นกีฬาที่น่าทึ่งนี้ ว้าว คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ในฟุตบอลคุณอาจเห็นมันเป็นช่วงเวลาพิเศษ เช่นลูกเตะเหนือศีรษะ หรือทักษะการเลี้ยงบอลที่น่าทึ่งนานๆครั้ง แต่ในเซปักตะกร้อคุณจะเห็นความน่าเหลือเชื่อ กับการโชว์ทักษะที่น่าทึ่งในทุกๆแต้มของการแข่งขัน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมาครับ บอกว่ากีฬานี้อาจถูกมองข้ามไป จริงๆแล้วมันสนุกมากที่ได้ดู คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เหตุผลที่ไม่เป็นที่นิยม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเล่นและเรียนรู้ได้ง่ายๆ เหมือนกับกีฬาเช่นบาสเกตบอล หรือฟุตบอลที่สามารถเรียนรู้ได้ง่ายๆกับทุกคน เล่นได้ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชรา ก็สามารถเล่นกีฬาเหล่านี้ได้แบบสบายๆ กีฬาชนิดนี้มีความท้าทายสูง มันเหมาะกับผู้ที่ชอบความท้าทาย คอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมาครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเคยเห็นวิดีโอของเด็กหนุ่มกำลังฝึกเตะบนพื้นคอนกรีต พวกเขาต้องเรียนรู้วิธีกระโดดขึ้นและลงอย่างปลอดภัย และพวกเขาก็มีลูกบอลแขวนอยู่กับเชือกเพื่อฝึกเตะมัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ น่าจะเป็นชาวสหรัฐอเมริกาได้คอมเมนต์ว่า เซปักตะกร้อหรือคิกวอลเลย์บอล เล่นกันทั่วโลกแล้ว มีทีมเซปักตะกร้อขนาดนี้ในเท็กซัส แอริโซนา โอริกอน แคลิฟอร์เนีย วิสคอนซิน และเนวาดา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ทุกครั้งที่ลูกลอยขึ้นไปบนอากาศ มันช่างน่าทึ่งกับทุกลูกที่พวกเขาเตะ สมควรได้รับคำชม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันเห็นการแข่งขันตะกร้อในประเทศไทยช่วงวันหยุด ผู้เล่นตะกร้อเหล่านั้นน่าทึ่งมาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันคิดว่ามันเป็นกีฬาที่น่าทึ่งเหมือนกัน เป็นหนึ่งในกีฬาที่ท้าทายที่สุด ต้องใช้ความคล่องตัวสูง และความยืดหยุ่น สายตาและเท้าของผู้เล่นต้องประสานงานกันเป็นอย่างดี ในการเตะให้แม่นยำ และมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยเท้าของพวกเขา มันดูคล้ายๆการแสดงกายกรรม มันน่าทึ่งมากจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ในฐานะที่เป็นชาวตะวันตก กีฬาอย่างฟุตบอลและบาสเกตบอล มักจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปเล็กน้อย ฉันคิดไม่ออกว่ามันคืออะไร จนกระทั่งฉันได้บังเอิญเจอกับกีฬาชนิดนี้ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันดูตลกเล็กน้อย เมื่อครั้งหนึ่งที่ฉันเคยเห็นการแข่งขันเซปักตะกร้อของชาวเยอรมัน และฉันคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทีมของอังกฤษ กำลังเล่นกันในประเทศตะวันตก แต่มันก็ไม่ใช่การเล่นในระดับเดียวกับประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นต่อกีฬาเซปักตะกร้อ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ